สวัสดีครับ จาก SB Motor นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้ารถบดสั่นสะเทือนขนาด 10 ตันนะครับ ที่เห็นอยู่ INGERSOLL LAND คันนี้ เป็นยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมกันครับ วันนี้ผมมีรถบดสั่นสะเทือน ขนาด 10 ตันนะครับ มารีวิวให้ชมสำหรับใครที่ชอบเครื่องจักรในงานก่อสร้างหรือสนใจว่าจะนำไปใช้นะครับ ตัวนี้เป็น รถบด ที่นิยมในตลาดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่นิยมใช้ในงานบดถนนกันนะครับ เป็นยี่ห้อ INGERSOLL LAND นะครับนี่ฮะ นี่สังเกตเห็นยี่ห้อเขา แล้วก็มีชื่อของกรมทางหลวงชนบทก็คือเป็นรถเดิมของทางราชการนะครับคันนี้ปลดประจำการออกมาแล้ว คันนี้เป็นรุ่น SD 100D นะครับ ตัวนี้สังเกตง่าย ทำเป็นสติกเกอร์ติดเลย แล้วก็ เป็นชื่อยี่ห้อเลยนะครับ INGERSOLL LAND คันนี้เป็นรถบดขนาดใหญ่นะครับ 10 ตัน เป็นล้อเหล็ก รถบดขนาดใหญ่นี้จะที่เราเห็นบดใช้งานกันจะเป็นล้อหน้าเป็นเหล็ก ข้างหลังเป็นยางนะครับ ข้างหลัง2ข้างหน้า1แต่ข้างหน้าเป็นล้อเหล็กเต็มนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นขนาด 10 ตันนะครับ น้ำหนัก 10 ตันยังไม่รวมน้ำหนักกดสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็ การเลี้ยวบังคับเลี้ยวที่เอว การบังคับเลี้ยวที่เอวนี่ก็ทำให้เลี้ยวง่ายนะครับ มีองศา ในการเลี้ยวเนี่ยเยอะขึ้น เวลาเลี้ยวนี่แทบจะหักเกือบ หักศอกเลยคล้ายๆเกือบหักศอกเลยเวลาเลี้ยวค่อนข้างจะมีวงเลี้ยวได้ แคบนะครับ ไม่ต้องใช้วงเลี้ยวกว้าง เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคันก่อน ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นรถบดสั่นสะเทือน ระบบสั่นสะเทือนนี้จะอยู่ที่ล้อหน้านะครับ ที่ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็จะบังคับการสั่น แล้วก็การเดินหมุนเดินหน้าเดี๋ยวก็หมุนถอยหลังนะครับ จะบังคับการสั่น การบังคับเดินได้ที่ล้อหน้า แล้วก็ล้อหลังก็เป็นเพลาขับเคลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน2ล้อ ก็คือ2เพลาหน้าหลังด้านหลังก็ขับเคลื่อน แต่เป็นยางนะครับ เป็นยางแล้วก็สภาพก็เป็นยางที่เห็นเป็น ยางลายหลังเต่า สภาพค่อนข้างสวยนะครับ สภาพยางสวยเลยล่ะ ก็คือเอาไปใช้งานได้เลยคันนี้สำหรับใครที่ อยากจะใช้งานรถหารถพร้อมใช้งานหรือเอาไปทำงานได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ซ่อมไม่ต้องอะไรละก็ใช้ได้เลย และที่สำคัญคันนี้มีเอกสารคู่มือจดทะเบียนด้วย สามารถจดงานขึ้นชั้น สำหรับใครที่อยากเอาไปยื่นจดงาน ยื่นงานประมูลของทางภาครัฐนะครับ มีเอกสารด้วยคันนี้ ที่สำคัญภาษีไม่ขาดคันนี้สามารถเอาไปโอนภาษีที่กรมการขนส่งเพื่อโอนเข้าห้างหรือบริษัทหจก.เราได้นะครับ ผมพาเดินชมรอบคัน ส่วนของเครื่องยนต์บังคับอยู่ด้านหลัง ปั๊มไฮดรอลิกจะอยู่ด้านล่างของห้องเครื่องยาวไปเลยนะครับ อยู่ใต้ห้องโดยสาร ตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับ รถค่อนข้างสูง มีบันไดขึ้นสังเกตถึง 3 ขั้น ขั้นที่ 4 ก็คือชั้นโดยสารเลย ก็ถ้าสูงก็ข้อดีก็คือทัศนวิสัยจะค่อนข้างดีนะครับ ทัศนวิสัยจะดีเวลาคนขับ รถบดก็จะเล็งแนวได้ง่าย แล้วก็จะสังเกตจะไม่มีเสากระโดงหน้า ตัวนี้ไม่มีเก๋งที่มีเสากระโดงหน้านะครับ เวลาเราขับเนี่ย คนขับก็จะมองทัศนวิสัยง่าย เพราะว่าเวลาเราจะเล็งแนวเป็นเลน เราจะบดเป็นเลนเป็นเลนไปเนี่ย คนขับเขาจะเล็งแนวง่ายนะครับ เนื่องจากไม่มีอะไรมาบัง แล้วก็เวลากลางคืนเราเกิดทำงานช่วงกลางคืนทำ overtime นะก็มีระบบไฟส่อง ครบครับเดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆทีนี้ สภาพ ของล้อ สมบูรณ์นะครับ อยู่ภายในสภาพที่เรียกว่าสมบูรณ์ ตัวขูดยังเต็มอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ขูดดินขูดหินคลุกขูดแอดฟันออกนะครับ ก็สภาพปั๊มไฮดรอลิก ตัวนี้เป็นรถเดิมๆหมดเลยนะครับ ต้องบอกก่อนไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้เปลี่ยนอะไรมานะครับ เดิมหมดสภาพให้ดูเลย ก็คือเดิมๆเลยเปื้อนยังไงก็คืออย่างนั้นเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำสีไม่ได้บิ้วมาเป็นรถเดิมๆเลย ตัวนี้จดทะเบียนในไทยนะครับ ของกรมการขนส่งถูกต้อง สามารถโอนได้แล้วก็สภาพเอว คือรถถ้าใช้งานหนักหรือใช้งานน้อยก็ให้สังเกตนะฮะที่เอวเพราะรถบดจะเลี้ยวเยอะ เอวเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยสภาพก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ น็อตบางตัวนี่แทบจะไม่เคยขันเลย ยังเดิมมาแต่แรกเลยครับแกนไฮดรอลิกยังสวยนะครับซีลไม่รั่ว นี่ก็ขึ้นอีกด้านหนึ่งขึ้นลงได้2ด้านนะครับ ผมพาชมด้านท้ายด้วย ตัวนี้เฟืองท้ายนะครับ ก็คือขับเคลื่อน2ล้อนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็ระบบเกียร์เป็นเกียร์เต่าเกียร์กระต่าย ผมพาชมด้านห้องโดยสาร ส่วนของ การบังคับโดยสารนะครับก็ระบบรถบดก็ไม่มีอะไรนะครับค่อนข้างจะง่ายหลักๆก็มีเดินหน้าถอยหลัง พวกเดินหน้าเดินถอยหลังเปิดสั่น แล้วก็สตาร์ทสวิตช์สตาร์ทอยู่นี่นะครับสตาร์ทดูความร้อนดู เลขไมล์ทั่วไปนะครับ เปิดระบบไฟเลี้ยวเฉยๆ ระบบแต่ แล้วก็ตัวนี้ระบบเบรกที่ใช้หมุนนะครับ กดเข้ากดออกได้เฉยก็รถบดค่อนข้างจะง่ายนะครับ ไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวนี้ผมพาดูเลขไมล์ ตัวนี้เลขเป็น ชั่วโมงนะครับเขาจะนับเป็นชั่วโมงไม่นับเป็นกิโลนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,300 กว่าชั่วโมง 1,000 กว่าชั่วโมง300 กว่าชั่วโมงนะครับ ก็ ใช้งานง่ายนะครับอันนี้ไม่น่าจะมีอะไร ซับซ้อนวุ่นวายต้อง อธิบายมากก็คือมาเรียนรู้สัก ไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะใช้เป็นแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพาดูส่วนของห้องเครื่องต่อนะครับ มาดูส่วนของเครื่องยนต์นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องยนต์ คัมมินนะครับเครื่องยนต์คัมมินที่ใช้กับเครื่องจักรในหลายๆประเภทนะครับ ข้อดีของเครื่องคัมมินนี่คืออะไหล่หาง่ายนะครับมีหาได้ทั่วไปเลยคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าอะไหล่จะไม่มีนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้มีเทอร์โบ4สูบจะมีเทอร์โบแล้วก็ขนาดแรงม้าอยู่ที่125แรงม้า คัมมินดูตรงนี้นะครับใครอยากดูเครื่องคัมมินก็จะมีเพจตรงนี้ มีทุกตัวนะครับเครื่องคัมมินเนี่ยจะมีเพจบอก ตัวนี้4สูบ125แรงม้าเทอร์โบนะครับ แล้วก็สภาพเครื่องคันนี้ สภาพเครื่องดีนะครับ เครื่องยังดีเครื่องไม่หลวมนะครับแล้วก็น้ำไม่ดัน ไดชาร์จไดสตาร์ทอยู่ครบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการทดสอบการขับขี่นะครับ มาสาธิตระบบการทำงานนะครับสำหรับเจ้ารถบด INGERSOLL LAND คันนี้ ตัวนี้เครื่องแน่นนะครับควันไม่ขาวนะครับสังเกตไม่มีควันขาว เครื่องไม่หลวมนะครับระบบสั่นทำงานได้ปกตินะครับตอนนี้ล้อสั่นเมื่อสักครู่ล้อสั่น ระบบสั่นใช้งานได้ถ้ายืนใกล้ๆนี่จะเห็นนะฮะเดี๋ยวผมพยายามซูมให้ดู ก็คือล้อจะสั่นนะครับเนี่ย สายไฮดรอลิกจะสั่นสังเกตนะครับตอนนี้คือสั่นอยู่ก็คือถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆก็จะไม่รู้ว่ารถมันสั่นนะครับ ระบบสั่นใช้งานได้แล้วก็บังคับเลี้ยวเป็นบังคับเลี้ยวที่เอวนะครับเอวอ่อนก็คือจะใช้ไฮดรอลิกในการเลี้ยว พวงมาลัยจะเบานะครับ แล้วก็ข้อดีของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือทัศนวิสัยนะครับคือหลังคาเขาจะมีเสาด้านหลังแค่2เสา ด้านหน้าจะไม่บังทัศนวิสัยของ คนขับนะครับก็ค่อนข้างจะมองเห็นง่ายนะครับ เวลาขับใช้งานจะมองเห็น เส้นข้างหน้านะครับถนนข้างหน้าเนี่ยว่าเราจะกะระยะได้ถูก กดให้มันตรงแนวนะครับ พอถ้าบินเก่งแล้วก็จะบังจะมีเสาบังข้างหน้าแล้วคนขับก็ต้องคอยมองซ้ายมองขวาตัวนี้มองง่ายนะครับ ตอนนี้คือระบบสั่นทำงานนะครับ สั่นทำงาน สังเกตดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ตอนนี้คือสั่นอยู่นะครับ แต่ยังดีนะครับระบบสั่น แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังที่ผมบอกไป ไม่มีควันขาวนะครับ รถยังเครื่องยังแน่นอยู่ตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่มีไอเสียออกท่อสภาพยางที่เห็น ดอกยางยังเต็มอยู่นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆสำหรับคันนี้ก็คือใครเอาที่หารถเอาไปใช้งานก็คือเอาไปใช้งานได้เลย คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคุณก็เอาไปวิ่งงานได้เลยสำหรับใครที่มีงานบดถนนต้องการรถบดถนนที่พร้อมใช้งาน สภาพพร้อมใช้งานแล้วก็มีเอกสารคู่มือจดทะเบียนพร้อมนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญภาษีไม่ขาดต่อนะครับ ภาษีไม่ขาด ไปโอนจด เข้าห้างได้เลยสำหรับใครที่กำลังอยากหารถบดที่เอาไปใช้งานด้วยเอาไปจดเข้าห้างด้วยเวลาไปยื่นชั้นงานเนี่ยคันนี้เป็นอีกคันนึงนะครับแนะนำสำหรับใครที่ดูรถบด เอาไปใช้งานหรือจะเอาเป็นความรู้ว่ารถบดสั่นสะเทือนใช้งานยังไงนะครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นยี่ห้อ INGERSOLL LAND รุ่น SD 700D ระบบสั่นที่เขาเคลมไว้นะครับสั่นอยู่ที่ 30 เฮิรตซ์ 30 เฮิรตซ์ก็คือ 30 ครั้งต่อวินาทีนะครับ 1 วินาทีเนี่ยเขาจะสั่น 30 ครั้ง max ของเขานะครับแต่เราถ้าสั่นน้อยกว่านี้ก็ได้เราก็คือผ่อนลง แล้วก็จะมีระบบบังคับเป็นเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะครับตัวนี้สามารถใช้เกียร์เต่าเกียร์กระต่ายได้ถ้าเราต้องการบดช้าๆเราก็ใช้เกียร์เต่าถ้าอยากเร็วขึ้นหรือจะต้องการเดินทางไประยะไกลเราก็ใช้เกียร์กระต่าย โอเคเดี๋ยวผมพาสรุปให้ดูสำหรับเจ้าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เพิ่มเติมนะครับผมลืมบอกไปในส่วนของ body ตัวรถนะครับตัวนี้ความกว้างของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 2.13 เมตรนะครับความกว้าง ของจากซ้ายไปขวานะครับของหน้าล้อรถแล้วก็จากหน้าไปหลังเนี่ย 5.7 เมตรนะครับความยาวของตัวรถจากหน้าไปหลัง 5.7 เมตร แล้วก็ความสูงนะครับความสูงของตัวรถจาก ล่างไปถึงสุดหลังคาอยู่ที่ 3.1 เมตรนะครับ ใครจะได้ประเมิน น้ำหนักรถขนาดรถเวลาขนย้ายนะครับเวลาบดหน้างานจะได้ประเมินถูกแล้วก็น้ำหนักรถ10 ตันนะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสำหรับเจ้ารถบดคันนี้นะครับ มาสรุปกับเจ้ารถบดยี่ห้อ INGERSOLL LAND นะครับรุ่น SD 100D ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับรถคันนี้มีรุ่นนี้มีคันเดียว ที่เข้ามาใหม่ในร้านนะครับ สภาพ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปใช้งานได้เลยสำหรับใครที่อยากใช้งานด่วนๆหรือต้องการรถที่มีเอกสาร สำหรับไปจดทะเบียนเข้าห้างเข้าบริษัทนะครับ สำหรับใครที่ประมูลงานก่อสร้างงาน ถนนนะครับ ก็ใช้คันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ จบเลยไม่ต้องทำอะไร ปั๊มแรง ผมรับประกันปั๊มแรง เครื่องดี สภาพบอดี้โดยรวม 80% รถค่อนข้างจะ เก่าจอดนะครับ ไม่ใช่รถใช้งานมาหนัก แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานละเก่าจริง แต่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ต้องบอกก่อน สำหรับใครที่ หารถ สภาพ พอประมาณ พอโอเค ราคา ฟังได้ ผมไม่ได้บอกว่าถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าราคาถูก ราคาฟังได้ สภาพโอเค พร้อมใช้งานได้เลย สำหรับคันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 590,000 บาท โทรจองก่อนได้ก่อนนะครับ มีคันเดียว
รุ่นนี้นะครับในท้องตลาด เราหาได้นะครับ มีทั่วไปในท้องตลาดสำหรับรุ่นนี้ แต่ราคาที่เปิดทั่วไปกันน่ะ ต่ำๆเนี่ย750,000นะครับ เริ่มต้นถึงล้านกว่าเป็นมือสอง แต่คันนี้ผมเปิดที่590,000สามารถเปรียบเทียบได้นะครับ สภาพมีทุกสภาพหลายราคานะครับ ในท้องตลาดคุณเทียบดูได้เลย แล้วคุณก็เทียบดูคันนี้ ถ้าโอเค คุณสนใจค่อยมาดูได้นะครับ ที่ SB Motor อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วย เวลามีเครื่องจักรเข้ามาใหม่จะได้มีแจ้งเตือนท่านก่อนนะครับสำหรับวันนี้ SB Motor ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ